When I was born, the first words that I had heard were the words of Allah being whispered through my ear. And as I felt Allah's power in my soul.
ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودان يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه อิตตะกุลลอฮ์ก่อนอื่นผมก็ขอสั่งเสียตัวของกระผมและบรรดาพี่น้องที่รักในอัลลอฮ์ทุกท่านให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นจะเป็นแค่หนึ่งทางรอดและจะเป็นทางรอดเดียวนะครับท่านพี่น้องครับที่เราที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขในโลกดุนยาและเป็นทางรอดเดียววันที่เราหลับตาไปนั้น จะมีบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นมาปลอบใจเราให้เราหลับตาอย่างสบายและเป็นอีกแค่หนึ่งทางรอดเดียวเท่านั้นที่เวลาท่านพี่น้องอยู่ในหลุมฝังศพแล้วท่านพี่น้องจะปลอดภัยจากการบีบรัดจากการเพลิงที่จะลุกไหม้ในหลุมฝังศพและจะเป็นทางรอดทางเดียวทางสุดท้ายที่เราจะไปอยู่ในวันนั้นก็คือในวันอาคิเราะห์ท่านพี่น้องครับเป็นทางรอดแห่งนรกยะฮันนัมครับท่านพี่น้องครับฉะนั้นการยำเกรงนั้นเป็นแค่ทางทางรอดเดียวนะครับส่วนทางที่เหลือนั้นใครที่ไม่ยำเกรงครับท่านพี่น้องครับในตัฟซีรกุรอานนะครับตัฟซีรในกุรอานอัลลอฮ์ได้อธิบายว่าอะไรครับ หนึ่งพัน คนนะครับท่านพี่น้องท่านพี่น้องฟังดีนะครับ หนึ่งพัน คนจะมีผู้ที่ได้รับทางรอดพ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งพัน คนครับมีแค่หนึ่งคนเท่านั้น หนึ่งพัน คนมีแค่หนึ่งคนนั้นที่ได้รับสวนสวรรค์ ผู้ที่จะรับความปลอดภัยในลูกหลานท่านนบีท่านนบีอาดัมครับท่านพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ครับ หนึ่งพัน ล้านคนครับท่านพี่น้องครับ มีคนรอดแค่อะไรครับหนึ่งล้านคนครับท่านพี่น้องครับ และกี่ยุคกี่สมัยมาครับท่านพี่น้องครับนรกนั้นมันใหญ่มากมันเป็นสถานที่รับรองคนชั่วแล้วก็มันจะรับรองไปเรื่อยๆ ฉะนั้นนะครับในทางรอดทางเดียวครับท่านพี่น้องครับในวันนี้ครับท่านพี่น้องครับเมื่อกี้ที่ผมยกอายะครับอยู่ในสุเราะห์ลุกมานนะครับ เกี่ยวกับการสอนลูกสอนหลานนะครับสอนยังไงมั่งครับ ที่จะให้ลูกหลานนั้นอยู่ในหนึ่งทางรอดทางรอดเดียวครับท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องที่รักในอัลเลาะห์ครับ ประชากรนะครับที่อิสลามมีเยอะเป็นประชากรที่มี เยอะที่สุดในโลกนั่นคืออิสลามนะครับ หลายหลายประเทศประเทศอาหรับนะครับยี่สิบสองประเทศอ่าวอาหรับยี่สิบสองประเทศรวมทั้งเอเชียรวมทั้งประเทศอื่นๆพันล้านคนครับเป็นพันล้านครับท่านพี่น้องครับอิสลามเยอะที่สุดในโลก แต่การที่เยอะที่สุดในโลกนั้นก็จะมีอยู่หนึ่งพวกเดียวเท่านั้นแค่กลุ่มเดียวที่นั้นที่อะไรครับที่จะได้รับทางรอดนั่นคืออะไรครับ กลุ่มที่ปฏิบัติตาม กิตาบุลลอฮ์คือตามอัลกุรอานเล่มนี้และกลุ่มนั้นก็ปฏิบัติตามแนวทางของสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องที่ศรัทธาที่เคารพครับ วันนี้ภูมิใจนะครับพี่น้องครับผมเห็นเนี่ยหลายคนที่มาเนี่ยหรืออีกหลายคนที่อยู่ในที่อื่นนะครับ พ่อแม่ของเรานะครับปลูกฝังเรามานะครับท่านพี่น้องครับ วันนี้ท่านพี่น้องมาสุเหร่าครับท่านพี่น้องลองรำลึกสิครับเรามาสุเหร่าเนี่ยเราเรามาเสร็จเนี่ยดุอาของเรานั้นก็ไปถึงพ่อแม่ใช่ไหมครับฉะนั้นพ่อแม่ปลูกฝังเรามาเราถึงได้มาและคนมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยอีกกี่พันคนครับอีกกี่หมื่นอีกกี่แสนคนครับที่วันนี้เขาไม่ได้ละหมาดกันนะครับท่านพี่น้องครับ และการที่เขาไม่ได้ละหมาดเนี่ยเขาจะถูกบังคับหรือเปล่าครับหรือเขาเต็มใจไม่ละหมาด ดังนั้นมุสลิมเรานั้นหนึ่งในพันเขาจะรอดพ้นไหมครับท่านพี่น้องครับ กับบุคคลที่ไม่เอาการละหมาดนะครับท่านพี่น้องครับ ฉะนั้นในวันนี้ครับทาง อันอิสลามของเรานั้นได้มีการปลูกฝังอบรมพ่อแม่นะครับดังหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมาว่า กุลลุเมาลูดินยูลาดูอะลัลฟิตเราะห์เด็กทุกคนนะครับเหมือนกับผ้าบริสุทธิ์นั่นแหละ แล้วแต่พ่อแม่ของเขาน่ะพ่อแม่ของเขาอาจจะบังคับให้เขาเป็นยะฮูด ถ้าพ่อแม่เขาเป็นยะฮูดลูกก็เป็นยะฮูดครับท่านพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่เป็นอะไรครับบังคับให้เขาเป็นนัสรอเป็นนัสรอเป็น เขาก็เป็นตามนั้น หรือจะเป็นพวกมายูซีพวกอะไรครับอีกพวกหนึ่งลูกก็เป็นตามนั้น พ่อแม่บังคับ เราเป็นพ่อแม่เราบังคับให้ลูกหลานเรามาเรียนครับท่านพี่น้องครับ ลูกหลานเรามาเรียน เราบังคับตั้งแต่เล็กๆนะครับเราตีเขาเขาไม่ละหมาดเนี่ยเราตี เจ็ดขวบเนี่ยฝึกเขาสิบขวบเนี่ยเขาไม่ละหมาดนี่เราตี วันนี้ คนที่อยู่ตรงนี้ละหมาดครับเพราะเนื่องจากการบังคับจากการพ่อแม่ตีเราตั้งแต่เล็กเราทำให้เราติดละหมาดทำให้เราเป็นอย่างนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ แต่อะไรครับแต่บางคนนะครับมองตรงกันข้ามครับท่านพี่น้องครับ ลูกเรียนสามัญตกไปตีลูกครับตีตีไม่ไม่เอาอย่างนั้นทำไมไม่เอาเลยทำไมเรียนไม่ได้ทำไมสอบได้ที่หนึ่ง สั่งให้ลูกบังคับให้ลูกไปเรียนพิเศษกันแล้วอะไรกันแล้วครับท่านพี่น้องครับ แต่ศาสนาไม่เอาครับโง่ครับโง่ สั่งให้ลูกเรียนสามัญเต็มที่เลยแต่ อิสลามไม่ไม่เอาเลยโง่ โง่ในทางด้านศาสนาครับท่านพี่น้องครับโง่ อาบน้ำละหมาดละหมาดยังไง ยกหะดัษเป็นไหมอายุยี่สิบแล้วไม่เป็น ความผิดมันมาถึงพ่อแม่ครับท่านพี่น้องครับถ้าเราไม่บังคับเขาความผิดมาถึงพ่อแม่นะครับท่านพี่น้องครับ ความผิดนั้นมาถึงนะครับท่านพี่น้องครับถ้าพี่น้องปล่อยไว้เนี่ยปล่อยปล่อยปล่อย ฉะนั้นอันดับแรกเลยครับท่านพี่น้องครับในซูเราะห์ลุกมานน่ะ ลุกมานได้สอนลูกว่าครับอันดับแรกเลยที่พ่อสอนลูกนะครับ พอลูกมีสติปัญญาหน่อย สี่ห้าขวบพอจะได้ความแล้วพอจะเข้าใจแล้ว ลุกมานบอกอะไรครับให้ลูกนั้นอะไรครับ อัลลาตุชริกบิลลาห์ อย่าได้ตั้งภาคีอย่าได้เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาคู่อย่าได้เอาอะไรครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงมาคู่เคียงมาใกล้เคียงกับอัลลอฮ์เป็นอันดับเป็นอันขาดอันดับแรก ทำไมครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมาละหมาดวันศุกร์ถึงแม้เขาจะละหมาดครบห้าเวลาแต่เขายังตั้งภาคีอยู่ครับท่านพี่น้องครับไม่ช่วยอะไรเขาเลยนะครับท่านพี่น้องครับ ละหมาดมายี่สิบปี ปล่อยลูกไปวันหนึ่งปล่อยลูกปล่อยนู่นปล่อยนี่ จนลูกไปคบกับเพื่อนกาเฟรนะครับชวน ไปนู่นไปนี่ ไปกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์เพียงแค่ก้มไปแค่ครั้งเดียวครับหมดนะครับการงานที่ที่ผ่านมาทั้งหมดมันพังหมด และชิริก หนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่อัลเลาะห์ไม่ยอมให้อภัยอัลเลาะห์ไม่อภัยกับผู้ที่ทำชิริกนะครับ อัลเลาะห์ไม่ให้อภัยครับท่านพี่น้องเลี้ยงลูกครับเราเลี้ยงนี่เราอยู่ในอ้อมกอดเราเราเลี้ยงลูกครับ หรือว่าจะปล่อยลูกครับให้ลูกไปศึกษาเองครับท่านพี่น้องครับ ที่ผ่านมา บางครั้งเนี่ยครับประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเล่าแต่ความจริง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นั่นถูกลงโทษถูกลงโทษ แต่บางครั้งละครเนี่ยอาจจะผสมเติมแต่งบ้างครับ หรือถ้ามีน้องมีลูกปล่อยลูกแบบไป ไป นางลำยองครับพี่น้องครับปล่อยลูกไปเป็นไปเป็นอะไรก็เป็นไปเป็นอะไรก็เป็นนะ เป็นมุสลิมละหมาดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ปล่อยลูกจะเรียกอะไรเอ้ยให้มันมาเรียน มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้มันละหมาดละหมาดให้เราเห็นเปล่าเราไม่เคยละหมาดเพราะมันเราไม่เคยดึงมันมาละหมาดมันจะไปมันจะไปละหมาดไปเลยครับท่านพี่น้องครับ ฉะนั้นเลี้ยงลูกครับอยู่ในอ้อมของเราต้องดูแลด้วยครับท่านพี่น้องครับ พอเมื่อวันหนึ่งเราไปนะครับเขามีชีวิตอยู่ทุกครั้งที่เขาละหมาดนะครับ ท่านนอนไปนะครับท่านพี่น้องครับ ดูอาอะไรจะมาหาท่านความดีจะมาหาท่านมาหามาหาเรื่อยๆไม่มีวันที่สิ้นสุดนะครับท่านพี่น้องครับ และอีก หนึ่งในอายะของอัลกุรอานครับที่อัลลอฮ์ได้บอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานูลาตุลฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์วะมัยยะฟอัลซาลิกะฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูน โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย อย่าอะไรอย่าให้อะไรครับอย่าให้บรรดาทรัพย์สมบัติของพวกท่านและก็ลูกหลานของพวกท่านนั้น หันเหจากอัลลอฮ์ มีทรัพย์สมบัติเยอะมีลูกหลานทำงานดีๆทำให้เรานั้นหันเหตัวจากอัลลอฮ์และผู้ใครที่เป็นแบบนี้ผู้ใครที่ทำแบบนี้แหละฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูน ขาดทุนแน่นอนครับ ถึงวันรับปริญญาใช่ไหมฮะท่านพี่น้องครับรับปริญญา ไปกันหมดเลย อ้าวไปตั้งแต่เช้าบ่ายไม่ได้ละหมาดอัสลีไม่ได้ละหมาด บางทีไปเรียนต่อกลางคืนมักกะเด็บไม่ได้ละหมาดครับท่านพี่น้องครับ ขาดทุนนะครับท่านพี่น้องครับอย่างนี้ครับ ขาดทุนนะครับ ฉะนั้นไปเนี่ยมีลูกหลานเราดีใจครับแต่เราต้องอย่าลืมอะไรครับ อัลลอฮ์มาก่อนใช่ไหมครับ วะมัยยัชกุรฟะอินนามายัชกุรุลินัฟซิใครที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ย ก็แท้จริงเขาได้ขอบคุณแต่ตัวเขาเอง วะมังกะฟะรฟะอินนัลลอฮะกอนียุนฮะมีดสำหรับผู้ที่ปฏิเสธใครที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ใครที่ไม่กราบไหว้ต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ เราทำความดีเรากราบไหว้อัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ความดีเรา พระองค์ไม่เป็นอะไรหรอกใครที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ก็ กอนียุนฮะมีดอัลลอฮ์เป็นผู้ที่พอเพียงแล้วเป็นผู้ที่ได้ถูกสรรเสริญอยู่แล้วครับท่านพี่น้องครับ ฉะนั้นถ้าเราขอบคุณ เราได้แต่ถ้าเราไม่ขอบคุณ เราไม่ได้ครับ ได้ความหายนะอีกฉะนั้นมีลูกหลานอย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นหลุดไปกับสิ่งนั้นเพราะมันแค่อยู่ในโลกดุนยามันแค่ผ่านไปแค่ผ่านไปแค่ผ่านไปครับท่านพี่น้องครับ ดังนั้นนะครับการศึกษาอันอิสลามนะครับท่านพี่น้องครับ มันเยอะมันกว้างบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เรียนแต่วันอาทิตย์เนี่ยเขามีการเรียนการสอนนะครับเราก็มากันได้เรามาฟังหรือทุกที่กลางคืนเปิดทีวีเปิดอะไรดูครับว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ไม่ใช่ว่าอะไรครับศึกษาผมยกตัวอย่างครับท่านพี่น้องศึกษาครับแต่ศึกษาแบบไม่จริงครับ ทำเป็นผู้รู้แต่รู้ไม่จริงยังไงอ่ะ ผมยกตัวอย่างเรื่องละหมาดกะซอบท่านพี่น้องละหมาดกะซอบ ครั้งก่อนผมได้ไปเรียนที่นะครับ ที่อันอัสฮัดนะครับที่เมืองกอยเนาะไคโรครับ ผมก็ไปเจอกลุ่มหนึ่งครับ เป็นพวกเพื่อนที่อยู่ในหอครับเป็นเพื่อนเรียนมหาลัย ชาวแอฟริกา เอาที่เราเรียนครับซุนนะห์นะครับเขาให้ละหมาดอะไรครับกอซอบเนี่ยสามวันสามคืน และขึ้นอยู่กับความยากลำบากถ้ายากลำบากท่านก็อาจจะมีสักอาทิตย์หนึ่งแต่ถ้าไม่มีความยากลำบากพอท่านไปไปพำนักอีกเมืองหนึ่งท่านก็อะไรท่านก็ละหมาดเต็มปกติท่านก็ละหมาด เขาละหมาดบ่ายท่านก็ไปแต่ช่วงเวลาเดินทางรู้ไปอยู่นู่นถ้ามันยากลำบากท่านก็ละหมาดย่อแต่ถ้ามันไม่ยากมันไม่ยากลำบากมีความสามารถท่านก็อะไรละหมาดเต็ม แต่นักเรียนที่ไปเรียนกับผมเนี่ยพวกแอฟริกาครับพวกเอ่อซูดานอะไรเนี่ยพวกดำๆนะนักเรียน ผมผมก็เห็นก็ละหมาดเพื่อนๆก็เห็นก็ละหมาดกันหมดก็ถามว่าทำไมละหมาดสั้นจัง ละหมาดแค่สองแล้วก็ละหมาดต่ออีกสองเขาบอกเขาละหมาดกับซอฟ เขาบอกผมก็ถามว่าเอ้าท่านเดินทางมาเนี่ยนะท่านเดินทางมาจากซูดานมาอยู่ที่เนี่ย มัน เจ็ดวันเนี่ยโอ้สามวันเนี่ยเต็มที่แล้วท่านมีที่พำนักท่านเป็นบุกกินอยู่ตรงนั้นแล้วท่านละหมาดกับซอฟทำไม เขาตอบว่าอะไรครับท่านพี่น้องครับเขาบอกเขาเดินทาง เดินทางมาจากเมืองซูดานมาอยู่กอยเนาะ เขาก็ซอฟ จนกว่าเขาเลยครับเขาจะกลับไปที่บ้านเขาถึงจะละหมาดเต็ม ความเข้าใจผิดนะครับท่านพี่น้องหรือมีกลุ่มหนึ่งบอกว่าอะไรครับ เขาจะไปต่างประเทศเขาก็ละหมาดอะไรเขาก็จะละหมาดย่อเขาจะกลับมาประเทศอะไรเขาก็ละหมาดย่อ ถามว่าทำไมอ่ะอ๋อ กำลังเดินทางไปสู่โลกอาคิเราะห์เออ ท่านพี่น้องครับ ยิ่งแปลกนะครับยิ่งแปลกฉะนั้น การละหมาดก็ก็มีตัวบทอยู่แล้วเหมือนการทำฮัจญ์ท่านพี่น้องครับ ท่านนบีสั่งว่าการทำฮัจญ์ได้ทำเหมือนท่านนบี ท่านนบีสั่งนะครับแล้วก็เมืองที่อยู่ในเมืองที่ท่านนบีสั่งก็คือเมืองมักกะกับเมืองมะดีนะห์นั่นน่ะ อัลลอฮ์ดูแลอยู่สองเมืองเนี่ยเป็นเมืองความเป็นเมืองของความปลอดภัยแล้วเราก็จะดูแลเมืองนี้อยู่แต่อะไร แต่มีบางกลุ่มนะครับ บางกลุ่มเอายกผมพูดในประเทศไทยนี่แหละท่านพี่น้องครับ ทำไมไปซาอุดีทำไมเขาไปละหมาดเต็มอ่ะทั้งๆที่ท่านนบีบอกว่าอยู่ที่มีนา อยู่ที่ อยู่ที่มีนาอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ ท่านนบีละหมาดแค่สองละหมาดในเวลาละหมาดสองนั่นคือการการทำฮัจญ์แบบเหมือนนบี แต่ชาวไทยครับผมเห็นนะครับกลุ่มพอไปละหมาดปุ๊บแล้วก่อน อะไรครับท่านพี่น้องที่สำคัญก่อนที่จะถึง วันฮัจญ์เนี่ยวันที่เราออกเดินทางเนี่ย อิหมัมซูเดสพูดกันแล้วชูเรมพูดกันแล้วว่าการละหมาดอย่างนี้นะไปมีนาอย่างนี้นะกลับมาอย่างนี้นะแต่คนไทยไปละหมาดสี่ครับท่านพี่น้องครับ ท่านบอกสิว่าท่านตามนบี เพราะที่ท่านนบีท่านนบีเราบอกแค่สองอ่ะแต่ท่านบอกสี่อ่ะท่านท่านเอาในไหนตามนบีแล้วผมถามว่าซุนนะห์จริงๆอ่ะ เมืองไทยไปแค่ไม่กี่กลุ่มนะครับไปทำแบบเนี้ยแบบสี่รอกาตเนี่ย แต่จริงๆแล้วนะครับ คนในกอฮิเราะห์ ฝั่งทวีปอาหรับ อ่าวอาหรับทั้งหมดยี่สิบสองประเทศ เขาทำตามนี้ครับเขาไม่ทำตามสี่เขาไม่สี่นะครับพี่น้องครับหะดีษบอกสองคือสอง ท่านจะเอาหะดีษบทไหนมาบอกสี่ฉะนั้นนะ ถ้าหะดีษมาสี่นะครับ แต่งเองนะครับท่านพี่น้องครับฉะนั้น ความรู้นะครับท่านพี่น้องเวลาเรารู้เนี่ยเราศึกษาเราก็ศึกษาให้มันจริงๆนะครับให้ถูกต้องอย่างละหมาดเนี่ยละหมาดก็ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าละหมาด เหมือนอะไรครับบางคนเนี่ยละหมาดเอาดินไปวางไงพวกพวกชีอะห์ครับเอาเอาดินไปวาง อย่างนั้นน่ะ มันไม่ถูกต้องฉะนั้นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับพี่น้องอย่าครับ ถ้าเราไม่ทำหนึ่งในนั้น เราเป็นผู้รอดพ้น และสุดท้ายนะครับท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ได้ฝากฝังนะครับให้เราสอน สอนลูกสอนยังไงฮะ สอนลูกให้ดำเนินตามรอยของอะไรครับที่ลุกมานเคยได้สอนลูกไว้ครับท่านพี่น้องครับถ้าทำได้อย่างนี้ครับท่านพี่น้องครับ ลูกเรารอดพ้นอย่างแน่นอนครับ ลุกมานได้สอนลูกใช่ครับหนึ่งนะครับอย่าตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์สอง ลุกมานได้สอนลูกว่ายาบุนัยยะอะกิมิสศอลาตะวะมุรบิลมะรูฟวะนฮะอานิลมุนกัรวัศบิรอะลามาอัศาบักอินนะซาลิกะมินอัซมิลอุมูร ลุกมานได้สอนลูกว่า ให้ลูกนั้นดำรงการละหมาดท่านพี่น้องครับ ดำรงการละหมาด ให้สั่งใช้ในเรื่องดีๆห้ามปรามในสิ่งที่ชั่ว และให้อดทนต่อสิ่งที่มาประสบกับกับเจ้าเนี่ยกับลูกเนี่ยต้องอดทนนะ แท้จริงการงานเหล่านี้มันเป็นการงานที่หนักแน่น หนักแน่นครับท่านพี่น้องครับละหมาดห้าเวลานี่หนักแน่นนะครับพี่น้องครับ ไม่หนักแน่นทำไม่ได้นะครับไม่กัดฟันก็ทำไม่ได้ครับ ฉะนั้นเป็นการงานที่หนักแน่นถ้าทำได้รอดพ้นนะครับลูกของเรานั้นจะรอดพ้น แล้วลุกมานก็ได้สอนลูกอีกว่า วะลาตุซะอัดคัดดะกะวะลาวะลาตุซะอัดคัดดะกะลินนาซิวะลาตัมชีฟิลอัรฎิมะรฮาอินนัลลอฮะลายุฮิบบุกุลมุคตาลินฟะคูร สอนลูกว่าอย่าได้หันแก้มให้กับผู้คนอย่าได้หันแก้มอย่างให้กับผู้คนอย่างหยิ่งพยอง ลุกมานสอนนะครับแล้วก็ให้เดิน อย่าเดินในแผ่นดินแบบอะไรครับแบบไร้มารยาทเดินยังไงครับแบบไร้มารยาท ผมเดินกลางแหมเดินแบบไม่มีมารยาทครับเดินแบบจิกโกเดินแบบนักเลง เดินแบบไม่มีมารยาทครับ ลุกมานสอนไว้อินนัลลอฮะลายุฮิบบุกุลมุคตาลินฟะคูรแท้จริงอัลลอฮ์นั้นไม่รักบรรดาผู้ที่อะไรครับ หยิ่งยโสเนี่ยอัลลอฮ์ไม่รักครับ วักซิดฟีมัชยิกะวัฆดุดมินเซาติก แล้วก็ได้สอนอีกว่าครับเวลาเดินในแผ่นดินเนี่ยเวลาเดินเนี่ยให้ก้าวเท้าแบบพอสมควรเดินแบบพอดีพอดีครับท่านพี่น้องครับ อย่าเดินแบบ เดินแบบ นักเลงเดินแบบ ที่ไม่สุภาพเดินแบบอีกหลายการเดินครับเดินที่ไม่สุภาพครับเดินในแผ่นดินน่ะเดินยังไงบ้างครับ แต่เดินเดินในแผ่นดินที่เดินกันเป็นล้านล้านคนในสุภาพไหม สุภาพนะครับเดิน ฮะ เดินเดินแบบอย่าไปก่อเรื่องเดินแบบดีๆอย่าไปก่อเรื่องอย่าไปสร้าง อย่าไปก่อเรื่องครับ แล้วก็ลุกมานก็สอนให้ลดเสียง อย่ากรีดนะอย่าตวาดอย่าตะคอก อินนาอังกรันอัสวาติลซาตุลฮามีร แท้จริงเลยครับไอเสียงที่น่าเกลียดทั้งทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนเสียงของแล้วเหมือนเสียงของลา ฉะนั้นเมื่อลุกมานสอนลูกเนี่ย พอลุกมานสอนเสร็จแล้วปุ๊บและในสุเราะห์ของลุกมานนะครับสุดท้ายนะครับอัลลอฮ์ก็ได้กล่าว ปิดท้ายของสุเราะห์ลุกมานนะครับสำหรับบรรดาพ่อที่สอนลูกแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ได้บอกว่ายาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุม วักชาเยามันลาญะซีวาลิดุนอาวะลดิวะลาเมาลูดุนฮุวะญาซินอันอาวาลิดิฮิชัยอา โอ้บรรดามนุษยชาติทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์จงยำเกรงต่อพระเจ้าของพวกท่านนะเพราะวันหนึ่ง พ่อไม่สามารถช่วยลูกได้ครับท่านพี่น้องครับ เรามีพ่อแม่พ่อนี่รักลูกแต่ช่วยไม่ได้ และในวันนั้นน่ะลูกก็ไม่สามารถช่วยพ่อที่แก่ชราช่วยพ่อให้หลุดพ้นจากไฟนรกให้หลุดพ้นได้ พอวันนี้มาถึงครับช่วยอะไรกันไม่ได้ แต่ที่ช่วยได้นะครับคือตอนนี้นะครับท่านพี่น้องครับที่ช่วยได้นะตอนนี้คืออะไรครับ เนี่ยครับ นี่ครับท่านพี่น้องครับสิ่งที่ช่วยได้ครับ ทำตามเล่มเนี่ยครับทำตามให้หมดครับท่านพี่น้องครับทำตามเล่มเนี่ยทำตามพอตามทำตามเล่มนี้เสร็จปุ๊บก็จะทำตามสุนนะท่านนบีเอง ต้องควบคู่กันไปครับ แต่ถ้าไม่ทำตามเล่มนี้นะครับ เราช่วยพ่อไม่ได้ครับท่านพี่น้องครับ แล้วพ่อก็ช่วยเราไม่ได้ และ คนที่จะช่วยเราไม่ได้ช่วยเราไม่ได้ก็คือท่านนบี ขอชะฟาอะห์ช่วยเราไม่ได้อีก และถ้าท่านไม่ทำตามเลย อัลลอฮ์ช่วยท่านไม่ได้ครับท่านพี่น้องครับ แล้วเมื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ช่วยเนี่ยท่านพี่น้องครับ หน้าไหนจะมาช่วยเราครับท่านพี่น้องครับ คนมีตังแสนล้านเลยครับท่านพี่น้องครับคนมีตังเป็นล้านล้านครับจะมาช่วยได้ครับ ซื้อ น้ำจากไฟครับมีน้ำเปล่าขายไหมครับท่านพี่น้องครับช่วยไม่ได้ครับไอของดุนยาท่านมันดุนยาท่านเราปล่อยหมดแค่นั้น แต่เวลาท่านตายไปแล้วครับ สิ่งที่ท่านปฏิบัติตามเนี่ยครับช่วยท่านได้ أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر بلاد المسلمين من كل ذنب فاستغفروا الله إنه كان غفارا. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون. أقم الصلاة.
الله.